สวัสดีครับ วันนี้ช่องเดินชมดูเที่ยว เราอยู่กันที่วัดตะกล่ำ วัดนี้นะครับตั้งอยู่ที่แขวงหนองบอน เขตประเวศ กรุงเทพมหานครนี่แหละครับ เนื้อที่ในวัดนี้นะครับมีรวมประมาณ สิบห้า ไร่ นะครับ เมื่อเราเดินเข้ามาในวัดนี้แล้วเนี่ย คือสถานสถานในวัดนี้จะมีก็คือพระวิหาร ซึ่งว่าที่เพิ่งภายในพระวิหารเนี่ยเขาเขา สร้างได้ค่อนข้างสวยงามเลย เพราะว่าเป็นสถาปัตย์คล้ายๆกับ อ่าใน เหมือนยุโรปอะครับ ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟระย้าหรืออะไรก็ตาม ซึ่งภายในพระวิหารนี้เนี่ยจะมีอ่าหลวงพ่อ นะครับ ก็คือ หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อบ้านแหลม นะครับ แล้วก็หลวงพ่อโตวัดบางพลีสมุทรปราการ นะครับ ก็ภายในวิหารนี้เขาก็ ถือว่าคือเขา สร้างได้ค่อนข้างสวยงามเลย นะครับ ประวัติของวัดนี้นะครับก็คืออ่าวัดนี้เนี่ยสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบห้า โดยคุณยายบุญรอดและคุณยายสว่างสองแม่ลูกเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มสร้าง บนที่นาที่ได้รับมรดก มาจากคุณตากล่ำ สามีของคุณยายบุญรอดนะครับ ในขณะนั้น และก็ได้ตั้งชื่อว่าวัดตะกล่ำเพื่อเป็นเกียรติอนุสรณ์แก่เจ้าของที่ดินเดิม นะครับ ซึ่งอ่า คือ การ อ่าสร้างแบบนี้เนี่ยก็เป็นความเชื่อในแบบไตรภูมิพระร่วงของพระเจ้าลิไทยแห่งกรุงสุโขทัยในเรื่องการทำปุปเปตาพลีก็คือการทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ล่วงลับ ตัววัดนี้นะครับได้ อ่าพระราชทานวิสุงคามสีมาเนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ และก็มีการซ่อมแซมพระอุโบสถนะครับในช่วงป จอมพลปพิบูลสงคราม นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยก็คือพระอุโบสถเนี่ยกำลังทำเรื่องการ ดีดพระอุโบสถอยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นสถานที่ก่อสร้าง นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าวัดตะกล่ำนี้เนี่ยคืออ่าเป็นวัด เก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะครับ ซึ่งอายุก็ร่วมร้อยปีแล้ว นะครับสำหรับการเดินทางมาที่วัดนี้นะครับ ก็เมื่อเราเนี่ย เมื่อเราวิ่งมาจากถนนพระรามเก้านะครับ ซึ่งตัววัดเนี่ยจะอยู่ติดกับตลาดบุญเรืองนะครับ ก็ตัวตลาดก็ติดกับถนนเลยนะครับ เลี้ยวขวาเข้ามาก็จะถึงตัววัดนะครับ ก็ตัววัดนี่เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าไปจนถึงห้าโมงเย็นเลย นะครับ ก็ขับใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะเข้ามาไหว้พระข้างในได้นะครับ ก็ข้อมูลหากตกหล่นหรือผิดพลาดกับผมก็กราบขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ